สวัสดีครับวันนี้แบบพี่คิว
เลบอน
FamilyFun อีกแล้ว
FamilyFun น้องต้องฟัน
ดูจากไฟดูเลย
เรามาทำอะไรครับ
อ๋อกินหมูกระทะแน่นอน
เราจะมากิน หมูกระทะ
อ๋อใช่ไฟสวยโอ้ยไม่ใช่
สวย ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไฟหมูกระทะนี่เป็นไฟแบบจัดแบบว่าไฟแบบเล่น
อ๋อ
surfskate
อ๋อนี่จัดงานกัน
โอ้เตรียมมา
เขาก็จัดลาน surfskate ให้สวยๆไงเพราะวันนี้เราอยู่ที่
เอวหมาเอวหมาเอวหมา
เอลมาร์ทไหนแล้วนะ
ไม่ใช่
เอลมาร์ทมันที่พักนี่
ไม่เราออกมาจากเอลมาร์ทแล้ว
อ๋อนี่
อยู่ไหน
ภูชะอำเซิร์ฟสเก็ต
ใช่เราอยู่ที่ Cool Chaam Surf Skate Park นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น surfskate ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ Ikq LeBron ถึง 300,000 sub ด้วยครับถ้ากดแล้วไปดูเลย bye
ใช่
Might be lost, but I'm not going out without a fight. Remember when the silence grew so big it punched a hole straight through the sky? The ground beneath us caved in every time. So God would hear you cry. All our cowards curling up in smoke like a flame into the night. We didn't mean the stuff we said in bed that broke the line.
สองไว้คิวไม่เคยเข้ามาเล่นแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่เคยเล่นแต่แบบนู้นแบบนี้ยังไม่เคยเคยแค่แป๊บเดียว
โอเค
เนี่ยลอง pumptrack ดิง่าย
อันนี้ชื่ออะไรครับ
น่าจะได้อยู่
นี่ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อหินครับ
ชื่อหินนะครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อลิโอค่ะ
นี่เมาเลยนะชื่อนี้ ที่บอกว่าดูช่องเราบ่อยใช่ไหมครับ
ครับ
ช่องเราชื่อว่า
ลืม What the คลิปนั้นอย่างฮาไอที่ซื้อเซิร์ฟมาแล้วบอกว่าเป็นกระต่ายขูดมะพร้าว
คลิปไหนครับ โอ้ยอันนี้รู้จริง
เป็นพันธุ์แท้ไง
แล้วก็เป็นที่รีดผ้า
เป็นที่รีดผ้านะครับโอเค
อย่างฮา
โอ้ท่านหาลื่นมาก
ต้องดูลายเขาด้วยนะครับไป นี่
โคตรดีอ่ะ
อันนี้คิวก็กำลัง เล่นกับเพื่อนๆอยู่นะครับ ไปคิวครับ นี่เสียงอย่างดีครับอันนี้ snap ดังปาก คิว snap หน่อยซิ snap ได้ไหม
ใส่ทั้งตัว
ไปครับน้องเลบอนไปแล้ว โอเคครับ อิคคิวจะมาลง pumptrack ครั้งแรกของจริงนะครับ
อุ้ยดูมันอยากลองอ่ะ
โอเค แนะนำหน่อยครับ
อันนี้ถูกเลนแล้ว ถูกอยู่แล้ว
ถูกเล่นเคล็ดลับนี่ต้องเล่นยังไงครับ
เอาขาไว้ข้างหลังครับ ริมๆครับ แล้วพอย่อยืดมันจะไปไว
อ๋อย่อยืด
อ๋อ
ให้หินจัดให้ดูหน่อย แต่คนไม่เคยเล่นต้องลงข้างล่างก่อนไหม
ครับ
ต้องฝึกก่อนเนาะ
ใช่ครับ ถ้าเล่นเป็นแล้วก็จะเป็นประมาณนี้
โอเคครับนี่คือน้องหินครับเล่นอย่างโหด
อันเนี้ยกับอันนู้นอันไหนยากกว่า
มาดูครับ
ขาลงย่อเยอะ อันนี้ง่ายกว่า ย่อเยอะ
ค่อยมั่นใจหน่อย
เดี๋ยวกันไหลให้ ใจพร้อมกายพร้อมเราทำไม่ได้
หิน บอกดิหินเขาบอกว่าไงเพื่อนบอกว่าไงกดข้างหน้า
ตัวพร้อมใจพร้อมเราทำได้
โอเค กดข้างหน้า
ย่อเลย
เฮ้ย ได้แล้วครับพี่คิว เอาเฮ้ย โอ้ยคิวไปได้แล้วครับผม
โอเค หมดแล้ว โอเคแรงหมด
โอเคครับเป็นไงคิวสนุกไหม
สนุก ไม่ได้ยากเลยนะ
ฮะ
ต้องไม่ได้ยากเลยนะต้องกดกดกด
ใช่เพราะเราไม่เคยเล่นไง
เราแค่รู้สึกว่ามันจะตกแล้วมันจะแรงแต่ว่าตอนเล่นได้มันก็ไม่ได้อะไรมาก
ตอนนี้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ได้แล้ว
เดี๋ยวไปดูอีกรอบ
โอ้อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อต้องย่อยืดอย่างนั้น
จ้าจ๋าเซียนสุดเหรอ
ครับ ลงไปเลย เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวกันไหลให้
ย่า
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคน
โชว์ลายเลยครับ
ไม่รู้เอาแมสมาทำไม
ไปก่อนแล้ว
คิวลองเล่นบอร์ดดิ เดี๋ยวไปเล่น ไอ้นี่ง่ายกว่าบอร์ดเยอะ
เฮ้ยคิวสุดยอดว่ะ นี่ครับพี่คิวทำได้แล้วครับ
จะลง
เพื่อนเลยด้วย
ย่อ
ย่อ
ยืด
ดี
ย่อ
เฮ้ยระวังยังไม่ต้องปั๊ม
ย่อ
ไม่ต้องปั๊มเลยบอล
อ่ะหยุดแล้วเอาพอ
ทำไมไปไม่ได้อะ
เลบอนเป็นไงความรู้สึกมา
มัน
มันมาก หนึ่ง
ไปยัง
ทุกคนเชียร์เลบอนด้วย
พร้อมยัง
เลบอนไปสู้เขา
ย่อ
ย่อยืด
ย่อยืดย่อยืดย่อยืดเฮ้ยเฮ้ยปั๊มนิดนึงปั๊มนิดนึงย่อ ยืด ย่อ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  ยืด ยังไง หมดแรงกลับมา กลับมากลับมาออกมาครับออกมาจากสนาม เป็นไงเฮ้ย
ผมว่าผมกลับไปใช้เพนนีดีกว่าแต่ว่าผมแค่ปาดตัวตอนขึ้น
รอบนี้มาไกลขึ้น เหรอแต่มันน่าไวแล้วคุณเล่นได้ถูกไหม โอเค ย่อกดเท้าหน้าเยอะกดเท้าหน้าย่อ ย่อย่อย่อ ยืด ย่อยืด ย่อยืดนั่นแหละย่อยืดดี ดีดี ดีเอากดเท้าหน้ากด เฮ้ย มาอีกรอบนึง ย่อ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 กดเท้าหน้าเยอะ เท้าหน้าปึ๊บเท้าหน้าไม่ต้องปั๊มอะไร
แต่ก็พอได้มันก็จะได้
เออ
ถ้าได้มันก็จะได้
มาดูเลยบอล กดเท้าหน้ากดเท้าหน้า ย่อตัวย่อไม่ต้องก้มนะย่อ ย่อดี เอาละครับทุกคนคอยช่วยเหลืออิคคิวครั้งแรกของเขายังไง
โอเคปล่อยเลย
ย่อย่อ เออ ดีเยอะ อะไรนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นะครับตอนนี้คิวก็เล่นไป10 นาทีก็เหมือนเริ่มได้แล้วครับตอนนี้
ได้จับกบ กี่ตัว
นะครับเลบอน สนุกไหมครับ
ยังไม่ได้ครับ
สนุกไหม
ยังไม่ได้เลยยังไม่
ก็สนุกครับ
เราคิดว่าวันนี้เราจะได้ไหมครับ
ก็
หินนี่มีพี่หินคอยติวเตอร์อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่มีหินนะครับ
เลยเดี๋ยวพี่จับให้เดี๋ยวพี่จับให้ ไปเดินหนึ่งที หนึ่งย่อไว้แล้วนะย่อเยอะ ได้แล้ว
โอเคครับเลบอนไปแล้ว
เฮ้ยมันทำได้แล้วได้เลยอ่ะ
เป็นไงครับคิว
ผมบอกเลยว่าผมต้องขอบคุณหินมากๆที่ทำให้ผมใจกล้าและเล่นได้อ่ะ
เดี๋ยวนี่หินอยู่นี่หินอยู่นี่
ขอบคุณมากนะเพื่อน
เอาเพื่อนนะ ยังไงนะ ยังไง
คือเขาทำให้ผมกล้าพอกล้าก็ได้ต้องขอบคุณหินมากๆ
ขอบคุณหิน โอเคครับ
อันนี้ด้วยค่ะนี่กองเชียร์ค่ะอันนี้กองเชียร์อันนี้บอกว่า
อ๋อใช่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 กองเชียร์
ย่อยืดเสียงดัง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อันนี้เป็นอาจารย์หินนะครับเพราะว่าเป็นคนพาอิคคิวลงครั้งแรก
แต่ไว้อยู่ลงตรงเนี้ย
โอเคครับได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอเคครับ
เลย
โอเคครับ มาดูอิคคิวแล้วโอ้โห มาแล้ว โอ้โหคิวถือว่าประสบความสำเร็จถือว่าใช้ได้เล่นครั้งแรก
อ่ะมันวนอยู่ที่เดิมนี่หว่า
โอเค มันไหมครับคิว
มันครับคือ
มันมากเลยเหรอ
ไม่ได้ยากอย่างที่คิดไงเราไม่ต้องใช้แรงเยอะเหมือนเราไปปั๊มอะไรเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยคืออันเนี้ยก็มันแต่ว่า
อันนั้นแนวโหดนะครับ
แต่ผมเล่นขึ้นข้างในไม่ได้เล่นได้แค่ตรงนั้นอ่ะ
โอเคครับเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
ใช่แล้วตอนนี้ผมขอฝึกอันนี้ก่อน
แต่สนามนี่ดีสวยด้วยเนาะ
ใช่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 
กองเชียร์ครับกองเชียร์
เอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบ ไปเลยย่อยืดย่อ ยืด
กองเชียร์ครับ นี่มาแล้วหินดูหินครับ ตามไปด้วย
ลงไปลงไปลงไป
ต้องถามเคล็ดลับหินครับทำไงให้มันไปเร็วๆแบบนั้นครับทำไมอิคคิวเขาไปช้าครับหิน
ต้องย่อเอายืดเร็วๆครับ
ต้องย่อยืดเร็วๆกว่านี้ใช่ไหมเป็นจังหวะ
ครับ
คิดว่าอิคคิวลงได้ไหม
น่าจะทำได้
ลองดู
กดหน้าพี่อย่ากดหลังไม่งั้นบอร์ดได้บินพี่กดหน้า
กดหน้า
พี่กดหน้าเนี่ยแหละหน้าพี่เนี่ยบิน
ไป
หน้านะ
ดูเขาลงไปโชว์หนึ่งแล้วอ้าวพี่หินไป
อ๋อ
เออ
แตกหนึ่ง
เทค ย่อยังไงย่อ ไป
เหลือคนสุดท้ายและเรา
ไป
ยืดครับ
คิวทำได้ โอ้
นะโมนะ
นะโมนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโต
อย่าผลักเซิร์ฟไปข้างหน้า ไป ย่
ย่อ
อย่อ
เฮ้ยเว้ย ดีมากดีมาก
สแนปยาก
ว้าว <laughs> มาตายตอนจบอีก
จะขึ้นนะขึ้นได้
เออ
แต่จริงนะ
ยังไงอีกรอบนึง
มากนะหิน แล้วขอบคุณทุกคนเนี่ย
ยังไงย่อ นี
บ่อกก่อนเลยนะ
ทำไมครับ
เลบอนอะเล่นบอร์ด pump track ได้หนึ่งสนามเลยนะ
งั้นขอดูได้ไหม
ได้ จะโชว์ให้เด็กมันดู
เอ้ยโชว์ให้มันเด็กมันดู
เห็นฝึก2 อาทิตย์อะครับ
เล่นเก่งมากครับ แต่ก็มาเล่นนี่บ่อยๆใช่ไหมครับพี่หิน
ครับ
มันต้องเล่นบ่อยๆลูก
ครับ
แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆใช่ไหมครับแล้วต้องมั่นใจด้วย
ครับ
วันมั่นใจแน่นะ โอเคครับ
เลบอนอย่ากลัวนะ
อุ้ย เฮ้ย
จะโชว์ให้เด็กมันดู ขึ้นได้แล้ว
นะครับ
เล่นได้ทุกอันแล้วครับ
วัน
เนี่ยอันเนี้ยก็ลงได้แล้ว
เหรอ
ใช่
ขอดูนะครับ โอ้โหโอ้โห ได้แล้วครับได้อยู่กับเพื่อนๆนี่ครับ
ไม่ได้สูงไป
หนึ่ง เอ็กซ์หน่อยเย้
หลังจากที่ พี่คิวเล่นที่นี่มาเกือบ1 ชั่วโมง ขอดูพัฒนา
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเหรอ
ใช่
การเล่นฝึกมา ครึ่งชั่วโมงดูครับ โอ้โห เร็วมากครึ่งชั่วโมงได้ขนาดนี้ก็สุดยอดนะคิว เมื่อกี้พี่คิวอ่ะ เขาทำได้แล้วเลบอนคิดว่าเลบอนทำได้ไหม
ทำได้ครับเพราะผมฝึกมา
ฝึกมานานไหม
ใหม่
ครึ่งชั่วโมง
ใช่
มาดูน้องเลบอนเป็นยังไง
ขึ้นเนินสูงเลยนะไม่เอาเนินต่ำนะมันกระจอกนะมันกระจอก
อะไรนะครับ
ขึ้นเนินสูงเลยไม่เอาเนินต่ำมันกระจอกเกินไป
โอ้โหดู โอเคครับ
จะจัดเต็มเลย
จัดเต็มระบบเลยปะ เฮ้ย เฮ้ยพัฒนาการ โอ้โหครึ่งชั่วโมงได้แค่นี้ก็พอใจแล้วครับ ยังไง ขอสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงสนุกไหมวันนี้
สนุกมากครับ
แนะนำไหมใครมาแถวนี้ แนะนำไหม
ฮะ
แนะนำให้มาเล่นไหมถ้าใครมาแถวนี้แนะนำไหม
แนะนำเลยครับ
อ๋อ
แต่ต้องใส่ safety ด้วย
safety ด้วยหนูใส่ไหม
ใส่
โอเคแล้วพี่คิวเขาเล่นเล่น
แล้วก็ห้ามประมาทนะครับและ บอกก่อน
อ๋อแล้วเราล้มบ่อยไหมวันนี้
ก็ มันต้องมีแผลนะ
ต้องมีแผล ทำไมต้องมีแผล หึ
ก็คือพอเล่นสเก็ตหรือฝึกอะไรที่มันต้องใช้ร่างกายตัวเองนึกไว้เลยเราต้องมีแผลเพราะว่าเราไม่ได้แบบฝึกครั้งเดียวได้
อืม
เพราะมันเนี่ยจะมีคาดเดาว่าได้หรือไม่ได้
อ๋อ โอเคแล้วหนูล้มไหมมีแผลไหม
ก็ ตอนที่เริ่มฝึกก็คือมีแผล
อ๋อโอเค
อยู่
แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเล่นโอเคแล้วใช่ไหม
ใช่โอเคแล้ว
โอเค โอเคครับ น้องคิวเป็นยังไงโอ้โหย สวยสวย
นี่ตามผมมั่ง ย่อเยอะๆ
โอ้โหเลยบอลครับ
ไม่ พูดจริง จริงบอกใจกล้าแล้วได้เลย
โอเค
Without a fight. Remember when the silence grew so big it punched a hole straight through the sky. The ground beneath us caved in every time. So God, hear you cry. All our kind words curling up in smoke like a flame into the night. We didn't mean the stuff we said in bed that
เตรียมใจให้พร้อมครับ
โอเคครับเตรียมใจให้พร้อมแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม
โอ้โหได้แค่นี้ก็ถือว่าดีครับเล่นวันแรกยังไง
หนูยังไม่ได้เลย
สูงกว่านี้ก็ได้ครับ
เหรอ โอเคครับ ใช้ได้ครับผม
สแนปไหม
ออก snap โอเคโอเคป้า
กล้อง
บ๊ายบาย
ไอคลิป จบคลิป
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่ก็คือการมาเล่นเซิร์ฟของพวกเรานะ บอกเลยว่าสนุกมากเป็นไงเฮ้ย
อย่างมัน
มันจริงนะเพราะได้เจอเพื่อนๆได้เจอทุกคนเลยอ่ะดู
และผมเนี่ยก็ได้ทำความรู้จักกับแรม surfskate นะครับ
ได้
ที่
ที่
ทำถนนเนี่ยมันลื่นมากเลย
ห
ใช่ใช่
ทำให้
ายอย่าง
ใช่ใช่
ผมแบบชนะเลย
ดี
ใช่แล้วก็รู้จักกับเพื่อนๆหลายคนเลยนะครับทุกคนนี่เต็มเลยโอ
ครับ
ไม่คือยังเป็นหน้ากระดานแล้ว
เค
โอเค
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
แช่
กด Subscribe คนละ1 Subscribe เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก Ikq
เลบอน
FamilyFun
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเอามา ยังไงคนสุดท้าย คนสุดท้าย เอา แล้วมันเป็นไร
คือแล้วเป็นภาพปิดฉากไง
อ๋อ